ดูคลิปนี้จบแล้วไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องฟรีกันครับไป ตอนนี้นะทุกคนครับผมก็ได้ทำการ test เรียบร้อยนะฮะสำหรับ WR155R นะครับต้องบอกว่าตอบโจทย์มากๆ พลิ้วมากแรงมากครับ torque ดีต้นดีปลายดีโอ้โหดีหมดเลยช่วงล่างก็ดีครับต้องบอกว่าตอบโจทย์หมดเลยสำหรับใครที่อยากซื้อรถสักคันหนึ่งมาเล่นแล้วก็มาเที่ยวป่าใครที่เป็นครูดอยอยากมีรถสักคันเพื่อไต่ดอยไปสอนนักเรียนนะครับผมว่า ตัวนี้ตอบโจทย์ราคาจับต้องได้ด้วยไม่แพงนะครับสำหรับกำลังเครื่องที่ให้มานี่ผมรู้สึกว่ามันล้นมากเลยนะกับตัวมันเองมันพลิ้วมากไหวสบายๆเลยครับถ้าเทียบกับรุ่นพี่ค่ายยักษ์ก็ เอาอยู่อะเอาอยู่ไม่แพ้กันผมว่าอยู่ที่ความพลิ้วแล้วแหละจังหวะนี้เพราะว่าถ้าใครที่เข้าป่าบ่อยๆจะรู้ครับสาย enduro ถ้าหนักเกินไปเนี่ยเราเอารถไม่อยู่ครับมันหนักแต่ถ้าเนี้ยพลิ้วเลยผมรู้สึกว่า WR ตอบโจทย์มากๆครับ ไป
สำหรับพรุ่งนี้นะครับวันที่ 11 พฤษภานะครับฟินตะลุยตลาดที่แม่สะเรียงนะครับภาสินีสาขาแม่สะเรียงแถวแถวโรงพยาบาลแม่สะเรียงนะครับเพื่อนๆแวะไปกันได้ครับใครที่ใช้ยามาฮ่านะครับฟรีเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง 100 คันแรกสำหรับใครที่ออกรถในวันงานเนี่ยก็จะสามารถได้ของแถมมากมายครับเยอะแยะจริงๆไม่ว่าจะส่วนลดไม่ว่าจะพัดลมแล้วก็มีอาหารของกินในงานด้วยนะครับไปกันเยอะๆนะฮะทุกคนครับ
ตอนนี้นะครับเขามีสาขาที่ปายปางมะผ้าแม่ฮ่องสอนขุนยวมแม่ลาน้อยและแม่สะเรียงครับต้องบอกว่าครบหมดเลย ไปทางแม่ฮ่องสอนเขาครอบคลุมหมดแล้วนะตอนนี้ไปครับทุกคนครับไม่ผิดหวังแน่นอนฮะจัดไปครับสวัสดีครับ